คืนสุดท้ายอยู่พม่าเนี่ยเรากินอาหารด้วยกันที่เมืองมัณฑะเลย์รุ่งเช้า ก็ขึ้นเรือบินกลับจากมัณฑะเลย์มากรุงเทพ สมบัติสมพรก็บินจากกรุงเทพกลับไปเวียงจันทน์ คืนนั้นและคืนรุ่งขึ้นเขาหายตัวไปเลย หายตัวมา 9 ปีแล้วครับ ผมเองเชื่อว่าลาวไม่ได้ฆ่าสมบัติสมพร เพราะผมเชื่อว่ารัฐบาลลาวแม้จะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นรัฐบาลซึ่งมีความอ่อนไหว ไม่ก้าวร้าวไม่รุนแรง สมบัติสมพรเนี่ย เป็นคนลาวนะครับ ไปเรียนหนังสือที่สหรัฐอเมริกา แล้วติดต่อใกล้ชิดกับพวกเควกเกอร์ พวกเควกเกอร์เนี่ย มันเป็นศาสนาคริสต์นิกายเล็กๆ เขาปฏิเสธ นิกายใหญ่กระแสหลักเพราะเห็นว่านิกายใหญ่กระแสหลักเนี่ยมีพวกบาทหลวงเข้ามาคุม พวกนี้ปฏิเสธบาทหลวง ปฏิเสธ วัดวาอารามทั้งหมดแล้วเขาเชื่อว่ามารวมตัวกันที่ไหนก็ได้ แล้วนั่งภาวนาเงียบๆเขาเชื่อพระจิตเจ้าจะภาวนาเขาอยากพูดอะไรก็พูด แล้วพวกนี้จะถือเรื่องสันติวิธีสำคัญที่สุดเขาเชื่อทุกคนเนี่ยมีพระเจ้าอยู่ในตัวใครฆ่ามนุษย์เนี่ยผิดหมดและนิกายนี้เนี่ยเขาห้ามไม่เผยแผ่ศาสนาแม้กระลูกเต้าก็ไม่ให้เผยแผ่ ถ้าลูกเขาเห็นว่าพ่อแม่เป็นเควกเกอร์ที่ดีเขาก็จะเป็นเองแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยพวกเควกเกอร์ก็ถูกประหารประหารมาที่อังกฤษ ก็หนีไปอยู่อเมริกา โดยเฉพาะรัฐสำคัญในอเมริกา ที่ชื่อว่าเพนซิลเวเนียคือมิสเตอร์เพนเนี่ยเป็นแม่ทัพเรือแล้วหันมาถือสันติวิธีแล้วก็อพยพไปอยู่อเมริกาบริเวณที่ในเพน ไปตั้งรกรากอยู่เนี่ย เขาเป็นกลุ่มเดียวในอเมริกานะที่ไม่ได้แย่งชิงจากพวกอินเดียนแดง ซื้อขายด้วยราคายุติธรรมเพราะฉะนั้นพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษก็ตั้งชื่อว่าสวนเพนเพนซิลเวเนีย สวนของในเพนเป็นรัฐใหญ่รัฐหนึ่งหรือเป็นรัฐแรกๆของสหรัฐอเมริกาเราตั้งเมืองหลวงชื่อฟิลาเดลเฟีย ฟิลาเดลเฟียนี่ก็เป็นมิตรภาพความรักภาษากรีก นี่สำคัญมากครับ และพวกนี้ต่อมาโดยเฉพาะพวกอเมริกันเนี่ยตั้งกลุ่มเรียกว่า American Service Committee กลุ่มอเมริกันนี้จะไม่เผยแพร่ความคิดเรื่องของเควกเกอร์แต่ต้องการจะไปติดต่อผู้คน ให้รักความยุติธรรมในสังคมให้รักสันติวิธีและพวกนี้ครับ ก็มีอิทธิพล ผมเองก็รับอิทธิพลจากเขามาเยอะสมบัติสมพรไปเรียนอเมริกาก็ไปคบกับคนพวกนี้ ที่ฮาวาย คุณต้องเข้าใจนะฮาวายแต่ก่อนเป็นอิสระนะครับอเมริกันเพิ่งยึดครองไปเร็วๆนี้เอง สมบัติสมพร ก็มีความเชื่อมั่นแบบเควกเกอร์ ต้องรัก มิตรรักศัตรู แล้วตอนนั้นคอมมิวนิสต์ยึดครองประเทศลาวได้คนในลาวโดยเฉพาะคนมีอันจะกินผู้ลากมากดี เศรษฐีเนี่ยหนีออกจากลาวเป็นแถวเลย แต่สมบัติสมพร เขากลับไปอยู่เมืองลาว กลับเข้าไปในวันที่คนหนีก็เข้าไป แล้วเขาก็ไปตั้งเนื้อตั้งตัวที่นั่น ทำงาน ภายใต้รัฐบาลคอมมิวนิสต์ แล้วก็ทำเป็นเรียกว่าแบบเอกชนนะครับ ทำงาน เรียกพัฒนารากหญ้าจากข้างล่างขึ้นมาข้างบน แบบเควกเกอร์แบบสันติวิธี ผมรู้จักสมบัติสมพรนาน แล้วเขาก็ต้องการทางเลือกใหม่ๆผมเคยพาเขาไปประเทศภูฏานภูฏานเป็นประเทศซึ่ง ปฏิเสธการพัฒนาแบบตะวันตก GNP ยิ่งว่าผิดผลได้มากมันจะรวยมาก แต่ GNP นี่มันหมายผิดได้มากเนี่ยคนรวยมันได้เปรียบคนจนมันเสียเปรียบเพราะภูฏานเขาเสนอ GNH Gross National Happiness ให้ทุกคนมีความสุขไม่จำเป็นต้องรวย สมบัติสมพรก็ไปกับผมที่ภูฏานหลายประเทศเขาไปกับผมนะครับ ประเทศลาวเนี่ยเขาไปทำงานพัฒนาจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบสันติวิธีผมก็ไปดูงานเขาประเทศลาวมาดูในประเทศไทย ครั้งล่าสุดเนี่ยเราไป พม่าด้วยกันคืนสุดท้ายอยู่พม่าเนี่ยเรากินอาหารด้วยกันที่เมืองมัณฑะเลย์รุ่งเช้า ก็ขึ้นเรือบินกลับจากมัณฑะเลย์มากรุงเทพ สมบัติสมพรก็บินจากกรุงเทพกลับไปเวียงจันทน์คืนนั้นและคืนรุ่งขึ้นเขาหายตัวไปเลย หายตัวมา9 ปีแล้วครับเขาได้เมียดีครับเมียเขาเป็นคนสิงคโปร์นะครับเมียเป็นคนฉลาดเคยทำงาน ให้สหประชาชาติ เคยไปทำงานที่อีสต์ติมอร์ตั้งแต่อีสต์ติมอร์เริ่มได้เอกราชใหม่ๆเมียเขาอุทิศตัวเพื่อสมบัติสมพรมากเมื่อเขาหายไปเนี่ย เมียเขาก็ติดต่อผมให้ผมช่วยเหลือต่างๆนะครับเนี่ยตอนนี้สมบัติสมพรหายไป9 ปีแล้ว เมียเขาเขียนเรื่องสมบัติสมพรซึ่งเราเพิ่งไปเปิดตัวหนังสือที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ซึ่งตรงกับวันเกิดพญานุมานราชธนแต่สมบัติสมพรเขาหายไปวันที่ 15 ธันวาคม 9 ปีแล้ว หนังสือเล่มนี้เนี่ยถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษได้ผมอยากให้อ่าน และถ้าใครอ่านไม่ได้มีเพื่อน อ่านภาษาอังกฤษได้ควรจะแจกให้ได้อ่าน เมียเขาเขียนดีมากเลยครับพรรณนาไม่ได้ยกย่องเชียร์สามีพูดถึงความขยันขันแข็งความทุ่มเทชีวิตต่างๆให้เพื่อประโยชน์ไม่เพียงคนลาวประเทศเพื่อนบ้านผมเองเชื่อว่าลาวไม่ได้ฆ่าสมบัติสมพร เพราะผมเชื่อว่ารัฐบาลลาวแม้จะเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยเป็นรัฐบาลซึ่งมีความอ่อนไหว ไม่ก้าวร้าวไม่รุนแรงเพราะผมมีเพื่อนเรียนอัสสัมชัญด้วยกันนะครับชื่ออรุณบุปผาเรียนอัสสัมชัญด้วยกันเขามาเรียน78แน่นอนภาษาฝรั่งเศสเขาดีกว่าผมเยอะ ลาวเคยเป็นขึ้นฝรั่งเศส อรุณบุปผาก็เป็นชนชั้นพูดภาษามาร์กซิสชนชั้นศักดินา เพราะพ่อเขาเป็นเจ้าพระยา เกือบจะเรียกว่าเป็นองคมนตรีของเจ้ามหาชีวิตเพื่อนผมคนนี้จบจากอัสสัมชัญก็ไปเรียนในร้อยตำรวจสามพราน กลับไปได้เป็นราชองครักษ์ของเจ้ามหาชีวิตเมื่อลาวเปลี่ยนเป็นคอมมิวนิสต์เจ้ามหาชีวิตมกุฎราชกุมารก็ถูกจับไปเข้าโรงเรียนเขาเรียกว่าโรงเรียนล้างสมองแบบคอมมิวนิสต์นะฮะไปอยู่ที่ทุ่งไหหิน20 ปีครับภรรยาไปมีสามีใหม่แล้วแต่ว่าไอ้หมอนี่กลับมาได้ ผมไปพบที่ลาวเลยครับไปพบที่ลาวกลับมา20 ปีครับเพราะฉะนั้นผมยังเชื่อเลยว่าสมบัติสมพรจากไป9 ปีคงจะได้หลุดออกมาตอนนี้คือลาวเขาไม่รู้จะให้สมบัติสมพรออกมาได้ไงเพื่อไม่ให้เสียหน้าเพราะลาวเนี่ยเขาตัดสินใจยากครับพรรคคอมมิวนิสต์กับ ทหารมันคานอำนาจกันอยู่ และทุกอย่างประชุมกันตกลงต้องเป็นเอกฉันท์เนี่ยผมว่าตอนนี้ถ้าเขาจะปล่อยออกมาเนี่ยเขาก็กลัวจะเสียหน้าเพราะฉะนั้นเมื่อผมไปพูดเปิดตัวหนังสือเล่มล่าสุดที่ภรรยาเขียนถึงสามีเขาเนี่ยผมก็พูดนักเขียนต่างๆที่ไปร่วมประชุมที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศในกรุงเทพก็บอกเขียนยังไงก็ตามอย่าไปโจมตีรัฐบาลลาวเลยสงสารเขาเถอะ มองเขาในแง่ดีแล้วผมยังเชื่อว่าสมบัติสมพรน่าจะได้รับปล่อยตัวออกมาคงไม่ถึง20 ปีอย่างที่เพื่อนของผมที่เป็นความหวังของผมนะครับและผมก็ดีใจที่ภรรยาเขาก็เชื่อผมด้วย ภรรยาเขาเป็นคนฉลาดมากเป็นคนที่ทำงาน ในระดับนานาชาติแล้วผมก็ชักชวน ร่วมกับพรรคพวกให้มาปาฐกถา เสมพริ้งพวงแก้ว รู้สึกเรากำหนดวันแล้วนะครับ 13 กุมภาพันธ์ที่ศูนย์กลางของมูลนิธิเสียงโกเศนาคประทีป666 ถนนเจริญนครถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับเขาจะมาพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีล่ามแปลเป็นไทยปาฐกถาเสมพริ้งพวงแก้วเนี่ยเราจะเลือกบุคคลที่อุทิศชีวิตเพื่ออุดมคติเพื่อความดีความงาม ปีก่อนนี้เราก็เชิญบาทหลวงนิกายอังกฤษจากนิวซีแลนด์ไปใช้ชีวิตอยู่ที่แอฟริกาใต้บาทหลวงคนนี้ก็ต่อสู้ เพื่อแม่คนผิวขาวเพื่อคนผิวดำ ในสุดก็ได้ชัยชนะนะครับ คนผิวขาวคนผิวดำก็ดีกันได้แต่ก่อนนั้นบาทหลวงคนนี้ก็ถูกของขวัญส่งมาให้ของขวัญเนี่ยพอเปิดออกมาเนี่ยมันเป็นระเบิดตาบอดไปข้างหนึ่งมือขาดสองข้างแต่เขาก็เป็นสันติวิธีแท้เขาบอกว่าเขาดีใจที่เขายังมีปากพูดได้แล้วเขาพูดในสันติวิธี และผมเข้าใจว่าปีหน้าเนี่ย มูลนิธินิวาโนจะมอบรางวัลนิวาโนเพื่อสันติภาพให้เขา รางวัลสันติภาพนิวาโนนี่ถือว่าเป็น รางวัลโนเบลสันติภาพของเอเชียเลยนะครับผมก็เคยได้รับรางวัลนี้เมื่อ5 ปีก่อน หลังจากผมได้รับรางวัลแล้วก็ท่านปนิมสุนิมพระภิกษุพุทธศาสนาจากเกาหลีก็ได้รางวัลนี้แล้วปีนี้ภิกษุณีเฉาเว่ย จากไต้หวันก็ได้รางวัลนี้ภิกษุณีเฉาเว่ยนี่เป็น คนสำคัญมากของไต้หวันนะครับต่อสู้ อย่างสันติวิธี เพื่ออิสรภาพทั้งทางการเมืองทั้งทางสังคมทั้งทางจิตวิญญาณ